สายฟรีมีเงินใช้ทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม มากันต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วนะวันนี้ลงหลายคลิปเลยแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะเราจะพาไปเขาเรียกว่าการ AFK ครับ หรือถ้าในเกมนี้เขาเรียกว่าตกปลานะฮะอยู่ริมตลิ่งแปลกใจซะจริงปลาไม่กินเหยื่อ อีกแล้วฮะเพลงก็มานะครับในรูปแบบของการตกปลาจะมีทั้งหมด3แบบอ่ะขึ้นมา ตัวนี้คือเป็นแบบตกแบบ1ชั่วโมงนะครับการที่ตกแบบ1ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ตามนี้เลยฮะ สังเกตไหมครับว่าเขาเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะกิจกรรมพร้อมกิจกรรม3ปีลองสังเกตดูนะครับ Ghosting เว้ย Ghosting ผมไม่รู้ราคานะครับน่าจะหลายพันหรือหลักหมื่นบาทนะตีเป็นมูลค่าประมาณนั้น ถ้าเราได้คนแรกๆก็ขายได้คนแรกๆนะครับ ลองดูนะผมไม่รู้ราคาจริงๆนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าตอนเนี้ยวันเนี้ยเท่าไหร่นะครับและถ้าเกิดเราไม่ได้ล่ะโอเคไม่เห็นเป็นไรเลยอีลูก็ได้นี่โอลิก็โอเค เวอร์ฟุตก็อยากได้ไม่ใช่เหรอ OCA ก็ยังได้อะหมวกกิจก็ยังได้ยาเลดิกก็โอเคคือของในเนี้ยไม่มีอะไรที่มันดูแบบกิ้งก๊อกก๊อกแก๊กเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ตกมาได้แล้วนะครับโอเคเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันก็คือว่าเราจะต้องเวลาตกปลานะครับมันจะมีแบบ15นาที1ชั่วโมงแล้วก็แบบ4ชั่วโมงนะครับ15นาทีเนี่ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นได้เจ้าตัวกาชาปองเป็นบอลลูนสกอร์นะครับถ้าตก1ชั่วโมงเนี่ยก็ได้ของตามเมื่อกี้เลยนะแล้วก็ถ้าตกแบบ4ชั่วโมงครับจะได้ EXP เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกครับเราจะต้องซื้อเบ็ดตกปลาก่อน1ชั่วโมงจะใช้เบ็ดน่าจะจำไม่ผิดน่าจะใช้10อันนะครับเนาะไป ก็อันดับแรกให้วาร์ปมาที่เมืองพ่อค้าครับหรือใครจะไปตามจุดต่างๆที่เขาตกปลาเลยก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นพอน เป็น พอนอยู่ด้านบนนะแล้วก็เป็นพายอนอยู่ด้านซ้ายนะครับเมืองที่มันมีน้ำอ่ะยกเว้นมอลล็อกนะครับเพราะมอลล็อกเนี่ยเขาเอาออกไปแล้ว หรือจะไปที่คอมมานโดก็ได้ครับ นี่มาเดี๋ยวผมพาไปดูนะเดินตามมาเลยนะครับ ก็คือว่าไปกลางๆ map หน่อยนะจริงๆตรงนี้ก็มี map ตกปลาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสามารถมาตกตรงนี้ก็ได้หรือจะซื้อจากคนที่เขาตั้งร้านก็ได้ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีคนตั้งนะ ผมก็เดินมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแผนที่ตรงนี้ด้วยโอเคนะเดินมาด้านซ้ายตรงนี้ เห็นไหมครับว่านี่เขามีคนขาย 7,590 นะครับถือว่าถูกนะเพราะว่า ถ้าเราซื้อเองพ่อค้าแม่ค้าที่เราซื้อเองดูนะผมกดซื้อนะครับ ผมซื้อที่ 7,600 ผมมี DCOC นะครับเต็มนะ แต่ได้ 7,600 แต่เขาขาย 7,590 ถามว่าได้ยังไงเขาใช้ skill ของเจ้าตัวสโตเกอร์ในการซื้อนะครับมันก็จะถูกกว่านี้นิดนึง ประมาณนั้นนะครับอ่ะเราก็ซื้อไปเลยนะครับหรือใครจะกดเจ้าตัวคุณลุงนี้แล้วกด buy แล้วก็ลากมาซื้อก็ได้นะครับ10ชิ้นเนาะแต่เนี้ยผมซื้อไปแล้วนะตัวละครบางอาชีพเนี่ยจะไม่ได้อย่างเช่น Alchemist อ่ะมันตกไม่ได้นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มาตัวนี้นะครับผมเอาของมาใส่แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่ที่พอนเทล่านะครับเห็นไหมด้านบนตอนนี้น่าจะมีคนขายแต่ก็น่าจะขายหมดอะครับ และหลายคนยังไม่รู้ข่าวนะเพื่อนๆรีบมาตกนะใครจะนอนก็มาตกทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับโอเค ด้านบนนะครับจะมีปลาอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะคลิกตกปลานะผมขออนุญาตหมุนหน้าจอแป๊บนึงนะอย่าเวียนหัวนะครับปึ๊บเอาปลาหายไปไหนวะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อย่าลืมนะเราอย่าลืมเอาเบ็ดตกปลานะครับพกมาด้วยเนาะ เจ้าตัว Iron Fish เสร็จแล้วนะเราก็คลิกไปที่ปลาได้เลยครับนี่ด้านซ้ายล่างเห็นไหมผมคลิกนะปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ เราสามารถเลือกตัวแบบไหนก็ได้เนาะ แต่ที่ผมบอกไปแหละครับ15 นาทีจะเป็นเจ้าตัวสกอร์สุ่ม ส่วน1ชั่วโมงเนี่ยก็ตามนี้ ตามรูปนี้เลยนะครับแล้วก็4ชั่วโมงก็เป็น EXP เนาะโอเคผมจริงๆควรจะตก1ชั่วโมงครับแต่ว่าผมเดี๋ยวอัดคลิปไม่ทันนะก็ขออนุญาตตกเป็น15 นาทีก่อนเนาะคลิกไปเลยครับอย่าลืมนะให้กดนั่งไว้ด้วยครับ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเรากดคลิกเดินออกไปนี่คือจบนะครับมันเริ่มใหม่โอเคปะ เสียฟรีนะเบ็ดตกปลานะมันมีราคาอยู่นะโอเคก็แบบนี้แหละครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีหลอดดำๆบนหัววิ่งเป็นสีเขียวจนกว่ามันจะเต็มนะครับนี่โอเคไหมนี่คือเขาเรียกว่าสายฟรีห้ามพลาดจริงๆอย่าว่าสายฟรีนะครับสายเติมน้อยเติมมากก็น่าเสียดายนะ ระดับหมื่นบาทใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจบางคนก็บอกว่าหมื่น 20,000 30,000อะไรเงี้ยอ่ะอันนี้แล้วแต่ใครตกคนแรกก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็โคตรน้อยอะไรเงี้ยนะครับก็ฝากกดถูกใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ